เล่นกับสตรีมเมอร์ EP 3และ EP นี้เราจะมาแบบธรรมดา
ฮะกูฟังผิดปะเนี่ย
ถูกและชื่อในเกมก็ชื่อเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทักทายและขอเล่นด้วยดีๆไม่แฝงตัว
เชื่อได้ปะเนี่ยส่วนตัวก็ไม่น่าเชื่อถืออยู่แล้ว
พูดอีกทีสิ
เสียงเตารีดค่ะคือกำลังรีดผ้าอยู่ค่ะ
แล้วไปและสตรีมเมอร์ที่เราจะเข้าไปเล่นด้วยใน EP นี้คือ GodJ 45K กูอ่านถูกปะเนี่ยกูยิ่งโง่อยู่ไปติดตามดูผลงานเขาได้นะเผลอๆแม่งทำดีกว่ากูอีกเปิดมากูเห็นเกมเขากำลังตึงๆกูเลยทักทายเขาไปหนึ่งแมตช์ดีครับ
เฮ้ยพี่มงคลสวัสดีครับ
นี่ไงกูบอกแล้วกูไม่ได้แฝงตัวเหตุการณ์ปกติหลังจากนั้นกูก็บอกเขาว่าเล่นด้วยครับ
จัดไปครับ
เดี๋ยวผม roam ให้ดีกว่าครับ
พี่มงคลโลมให้ผมซะด้วย ตัวติ๊กเกอร์แปลกๆนะครับ
โอ้โหแต่ละตัวฝั่งมันเห็นแล้วเป็นท้อเลยกูถามว่ากูเอาตัวอะไรมา roam อุ๊ยนิวลัน ถึงกับสูดอากาศอันเป็นบริสุทธิ์เข้าไปเต็มปอดเลยทีเดียวเชียว
โอ้โลมที่จริงใจผมว่า
เริ่มเกมมายังไม่ทันออกจากป้อมตัวเองเลยกูก็ซื้อ item ผิดชิ้นซะแล้วกูก็เลยรีบสับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วก่อนที่มันจะหมดโควต้าพอกูเคลียร์ creep กลางเสร็จกูจะขึ้นบนแล้วกูเหลือกหนังตาไปเห็นเพื่อนกูเหี้ยชิบหายแล้ว buff แดงจู่ๆอีวีล่ามาจากไหนก็ไม่รู้มันเลยส่งความร่านให้กูเป็นหนึ่งทีแต่ตอนนั้นกูก็ไม่ได้สนใจอีวีล่าทั้งๆที่กูเกือบตายกูสนใจแต่ buff แดงอย่างเดียวอีเหี้ยชิบหายแล้วกูแล้วกูก็เดินไปเห็นอีฉีมันงึกงักงึกงักกูก็เลย stun ไปหนึ่งแมตช์แล้วมันก็ตายหลังจากนั้นกูก็เดินไปเคลียร์กลางกับคุณก๊อตเจเคลียร์กลางเสร็จได้ไม่ทันไรก็เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายเพื่อนเรานัวจัดแต่ไม่รู้อีลิงมาจากไหนหายตัวมากระโดดทำก๊อตเจกูตายความโศกเศร้ายังไม่ทันคลายพอมันได้มังกรเสร็จมันเลี้ยวเข้า buff ฟ้าเราเนี่ยหรอกูจะยืนเฉยๆให้มันเอา buff ฟ้าเราง่ายๆในขณะที่กูกำลังจะจับลิงนั้นอีอารามใส่ skill มากูก็เลยจับอารามแล้วกูโดน stun กูโง่ชิบหายเลยไอ้เหี้ยในขณะที่ฝั่งตรงข้ามเอา dark นั้นกูก็เลยแวะเคลียร์กลางสักครู่เดี๋ยวกูไปมึงก็รอกูก่อนสิแล้วกูก็เดินลงล่างแบบงงๆในขณะที่เพื่อนกูขีดหมดแล้วอีฟินิกวิ่งมาใส่ skill กูรัวๆแล้วมันก็กระทืบกูตาย ในขณะที่กูกำลังทำหน้าที่ roam นั้นกูก็เลยเห็นอารัมมันอยู่ในป่าเริ่มกูสังเกตว่ามันเอามังกรแน่เลยกูเลยเข้าไปและอารัมจับกูหลังจากเหตุการณ์นี้ถามว่ากูรอดไหมกูรอดเกือบตายกูจะเดินไปเคลียร์ creep กลางกูก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่ากูเป็น roam นี่หว่ากูจะไปแย่ง creep เขาทำไมวะและอีวีล่าวิ่งมาเหมือนเดิมเลยอีห่าเดจาวูมันตีกูแทบบางตายแต่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเลือดเหลือยอมปีแต่กูยังไม่ตายทันใดนั้นความซวยจึงบังเกิดในขณะที่กูกำลังเดินไปเคลียร์ร่างนั้นป้อมก็แตกสลายต่อหน้าต่อตากูเลยยังไม่พออีเทวนัทโดนลุมกระทืบตายฮะโอ้ยเวรกรรมอีเหี้ยกูกำลังขึ้นไปเทวนัทขอโทษทีเพื่อนแม่ดูอยู่ลูกแม่ดูอยู่
ดูเหี้ยอะไรสัตว์มึงไม่เคยมาช่วยกูเลยสักครั้งฮัลโหลไม่ต้องมาแล้วมั้งมึงเป็น support จริงปะเนี่ยมึงขายของ sup ออกเถอะให้กูออกเองจะง่ายกว่า
มาเป็นเซต combo เลยรู้สึกผิดแทบไม่ทันเลยกูขอโทษแล้วกันมานี่มานี่มาเคลียร์กลางมากูเลี้ยงมึงเองอ่ะเดี๋ยวกูจับแล้วกูมี skill จับกูจับแล้วยิงไหมยิงไหมกูฟิกเอ้ยลิงทิพกูเหี้ยเดี๋ยวกูตายเลยเหี้ยแล้วมึงดูเขาเล่น
เฮ้ยสวย
แล้วมึงดูกูเล่น
เพื่อนตีมันตีเอ้าชิบหายแล้วเพื่อนกูเหลือกูคนเดียวอย่าเพิ่งตีกู
กูขอโทษกูขอโทษในขณะที่กูกำลังเสียใจกับการกระทำของกูนั้นจู่ๆเขาก็พูดสิ่งนี้กับกู
ผมขอโทษเลยผมขอโทษพี่พาพี่มาแพ้เฉยเลย
จริงๆกูควรเป็นคนรู้สึกผิดเองปะวะกูกำลังรู้สึกผิดเลยแต่ก็ขอบคุณนะที่มารับไว้แทนแล้วก็ขอโทษด้วยกับการกระทำที่ทำไปคราวหลังจะทำอีก
เช้านี้เกิดเหตุด่วนครับ
จริงเหรอคะ
ประกาศจับ TikTok ชื่อดังท่านหนึ่งโดยข้อหาของเขาเหี้ยมจริงๆครับ
ว้ายแรงมาก เขาไปทำอะไรมาคะ
ไปเล่นกับใครพาเขาชิบหายวายป่วงกันไปหมด
เห็นว่าเขามีรางวัลนำจับอยู่นะคะ
ถ้าพบเห็นผู้ต้องหาท่านนี้ให้แจ้งทางเรามาได้เลยครับ ทางเรามีรางวัลนำจับเป็นจำนวนลูกอม1 เม็ด
ฮะ เอาจริงดิ มึงจะบ้าเหรอเนี่ย เอาลูกอมไปดีดตาลูกมึงเถอะค่ะ